เราได้พบกันอีกครั้งแล้ว ก่อนหน้านี้ข้าบอกว่าจะมาหาเจ้าบ่อยๆ ไม่ทันรู้ตัวก็ผ่านไปหกปีแล้ว เจ้ายังโกรธข้าอยู่หรือเปล่า หกปีแล้ว เจ้ามอบเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดให้ข้า ทำให้ข้ามีพลังมากพอจะโค่นโซนหยานว่านเทียนได้ ไม่เพียงแค่ช่วยข้า แต่ยังช่วยโลกของข้าไว้ด้วย เจ้าคือผู้มีพระคุณยิ่งใหญ่ของข้า ใช่แล้ว แม้แต่ดวงวิญญาณของข้า ดอกโพโหลฮวาที่เจ้ามอบให้ข้าเมื่อหลายปีก่อน ข้าได้มอบมันให้กับนางแล้ว เพียงแต่ว่าข้ากลับไม่สามารถพบกับนางได้อีกเลย ช่างเถอะ คราวที่แล้วเจ้าก็อยู่ในทุ่งดอกไม้โหยมู่เช่นนี้ คราวนี้ก็เช่นกัน ดูเหมือนว่าเจ้าไม่เพียงแค่ไม่สามารถออกจากโลกแห่งความมืดนี้ได้ แต่อาจจะไม่ค่อยได้ออกจากทุ่งดอกไม้โหยมู่แห่งนี้เลยด้วยซ้ำ ความเหงาสำหรับสิ่งมีชีวิตใดก็ตาม ล้วนเป็นสิ่งที่น่ากลัวทั้งนั้น แต่นางกลับต้องอยู่ที่นี่คนเดียว มันทำให้ข้ารู้สึกสงสารจริงๆ จริงสิ นางรู้ว่าข้าชื่อหยุนเช่อ แต่ข้ายังไม่รู้ชื่อของนางเลย เจ้ายังจำชื่อตัวเองได้อยู่ไหม ว่าแล้วเชียว ถ้าอย่างนั้น ให้ข้าตั้งชื่อให้เจ้าดีไหม ตัวเจ้าอยู่ในความมืดมิด พักอาศัยอยู่ในแดนเงามืด งั้นจากนี้ไป ข้าจะเรียกเจ้าว่า โหยเอ๋อดีไหม
โหยเอ๋อ โหยเอ๋อ
อืม ฟังดูเหมาะกับเจ้าที่สุดแล้วล่ะ ผมสีแดง ดวงตาสีแดง งั้นตั้งแต่วันนี้ไป ข้าจะเรียกเจ้าว่าหงเอ๋อดีไหม
หงเอ๋อ หงเอ๋อ จากนี้ข้าชื่อหงเอ๋อ เย่ ข้ามีชื่อแล้วล่ะ
โหยเอ๋อ เจ้ายังจำเด็กผู้หญิงที่หน้าตาเหมือนเจ้ามาก มีดวงตาสีแดงสวยงามกับผมสีแดงคนนั้นได้ไหม เมื่อหลายปีก่อน ชายชราไร้ร่างวิญญาณคนหนึ่งได้ฝากนางและเรือเซียนโบราณไว้กับข้า ตอนที่จัสมินจากไป ก็ฝากให้ข้าดูแลนางให้ดี แต่ข้าเป็นแค่ดาวหายนะที่น่ารังเกียจ ถึงอยากจะปกป้องพวกนางแค่ไหนก็ตาม แต่กลับทำร้ายคนรอบข้างทีละคน โดยเฉพาะหงเอ๋อ ข้าแค่มาเยี่ยมเจ้าเท่านั้น ไม่คิดเลยว่าจะพูดเรื่องเศร้าแบบนี้กับเจ้า บางทีอาจเป็นเพราะหงเอ๋อเหมือนเจ้ามากก็ได้ หืม โหยเอ๋อ เจ้าจะทำอะไร นี่มัน โยเอ๋อ เจ้าเป็นอะไรไป โยเอ๋อ โยเอ๋อ หืม นี่มัน ตราดาบสีแดงของหงเอ๋อ แต่หงเอ๋อไม่ใช่ว่าได้ เป็นหงเอ๋อจริงๆหรอ
นายท่าน หงเอ๋อนางฟื้นคืนชีพแล้วจริงๆ
นางเป็นคนที่เรียกหงเอ๋อกลับมา
หน้าตาของนางกับหงเอ๋อทำไมถึงเหมือนกันขนาดนี้ หรือว่าพวกนาง เจ้าออกไปจากที่นี่ไม่ได้หรอ ที่นี่ทำไมถึงมีพลังปราณความมืดรุนแรงขนาดนี้ จริงสิ นายท่าน ท่านมีพลังลมปราณแสง ซึ่งต้านทานพลังมืดไม่ได้ จะอยู่ที่นี่นานๆได้ยังไง
เพราะว่าข้าเองก็มีพลังลมปราณแห่งความมืดเช่นกัน
นายท่าน ท่าน
ไม่ต้องห่วง พลังความมืดสำหรับข้าแล้ว มันก็เป็นแค่พลังประเภทหนึ่ง ไม่มีทางบิดเบือนจิตใจของข้าได้แน่นอน จริงสิ เหอหลิง นี่ถือเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของข้า ถ้ากลับไปยังแดนเทพมังกรในอนาคต จะได้บอกท่านเสินซีเด็ดขาด
นายท่านวางใจได้ ข้าได้พูดไว้ตั้งแต่วันที่ข้าติดตามนายท่านแล้ว ไม่ว่านายท่านจะไปที่ใดในอนาคต ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ความเป็นความตายหรือชีวิต ข้าก็จะติดตามไปตลอดกาล ไม่มีวันเสียใจ
เหอหลิง ข้าก็จะให้คำมั่นเช่นกัน ข้าจะล้างแค้นให้เจ้า แค้นของเหอหลินและของตระกูลวิญญาณไม้ ข้าสาบานว่าจะล้างแค้นให้หมด ต่อจากนี้ ความแค้นที่เจ้าถือไว้ ก็ถือเป็นความแค้นของข้าเช่นกัน
นายท่าน ขอบคุณ
โยเอ๋อ เจ้าฟื้นแล้ว โยเอ๋อ ขอบใจที่พาหงเอ๋อกลับมาให้ข้า เจ้าต้องรู้จักหงเอ๋อแน่ๆใช่ไหม งั้นเหรอ ไม่เป็นไร ตอนนี้เจ้าก็อ่อนแอมากเลยสินะ งั้นเจ้าก็พักผ่อนที่ทะเลดอกไม้โหยเมืองที่เจ้าชอบสักพักนะ ข้าก็ต้องกลับแล้วเหมือนกัน ไม่ต้องห่วง ข้าจะมาเยี่ยมเจ้าบ่อยๆ คราวหน้า ข้าสัญญาว่าจะไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปนานขนาดนี้อีก อืม ต่อไปนี้ ข้าจะมาเยี่ยมเจ้าทุกเดือนเลย ดีไหม?
ไปกันเถอะ เราควรกลับกันได้แล้ว
อืม แม่จ๋า แม่จ๋า พวกเราเป็นเผ่าที่แข็งแกร่งที่สุดจริงๆหรอ ในยุคนี้ มังกรถือเป็นราชาแห่งวิญญาณทั้งปวง และเผ่ามังกรเทพของพวกเรา ก็เป็นราชวงศ์ของเผ่ามังกร เพราะงั้น พวกเราถือเป็นเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคนี้ ถ้างั้นท่านพ่อของข้าก็ต้องเก่งมากแน่ๆใช่ไหม พ่อของลูกไม่ได้เป็นสมาชิกของเผ่ามังกรเทพ เขาเป็นมนุษย์ แต่เขากลับคู่ควรกับการเป็นมังกรเทพยิ่งกว่าเผ่ามังกรใดๆทั้งหมด เอ๋ แม่จ๋า ข้าไม่เข้าใจที่แม่พูดเลย ตอนนี้ลูกยังไม่จำเป็นต้องเข้าใจ รอให้ลูกโตขึ้นก่อนเถอะ แล้วลูกจะเข้าใจเอง อืม โตขึ้นอีกแล้วเหรอ อยากโตไวๆจะได้พบท่านพ่อเร็วๆ ข้าอยากรู้ว่าท่านพ่อหน้าตาเป็นยังไง พ่อของลูกเป็นคนที่พิเศษที่สุดในโลก แต่เดิมแม่ต้องติดอยู่ที่นี่เป็นเวลานาน แต่เพราะพ่อของลูก อีกแค่เจ็ดปี แม่ก็จะสามารถออกจากที่นี่ได้แล้ว
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ